สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระ กำแพง ปางลีลานะครับ Phra Kamphaeng Pang Lila กุลานทุ่งเศรษฐี จังหวัด Kamphaeng Phet นะครับ เป็นพระ ปางลีลาที่คด ที่ขุดพบ ในเจดีย์ พร้อมกับ พระซุ้มกอ พระซุ้มยอ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ พุทธพุทธลักษณะงดงามนะครับของพระองค์พระนะครับ ยังสมบูรณ์เลยนะครับพระองค์นี้สมบูรณ์มาก พุทธคุณดีทางด้าน โชคลาภนะครับ การค้าการขายการดำเนินธุรกิจนะครับ การเดินทาง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวงนะครับภัยทั้งปวง ด้านหลังนะครับ เนื้อจะเป็นมันวาวเลยนะครับ องค์นี้ยังไม่เคยผ่านการใช้มาเลยนะครับ เจ้าของเก็บอย่างเดียว ฮะ ด้านข้างนะครับ วันนี้เอามาให้ท่าน ผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ พระ ดีเลิศนะครับ ได้ชมนะครับ ของดีผมจะเอามาให้ชมนะครับ ทีนะครับใกล้ๆอีกทีนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันวาวเลยนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ผู้ชม จงมีความสุขมีความเจริญ นะครับ ในหน้าที่การงานการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ